นะครับหลายคนก็มองไหลในทางที่ดีแล้วนะก็แสดงความยินดีด้วย นะครับ มันจะมีคนโจมตีไหลไหมเนี่ยจะมีคนโจมตีไหลไหมว่า ทำเป็นไปขายที่ไปขายเนี่ยจะมีผล มันจะมีผลไหม เออมีผลอะไรไหมนะครับ คือเรา พวกเราก็ไม่รู้ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆของไหลคืออะไรนะ จุดเปลี่ยนจริงๆของไหลคืออะไร ไปรู้แล้วแค่ระคายอะไรมาหรือเปล่า ตีสนิทไว้เพื่อไม่ให้ ฟ้องฟ้องกลับหรือเปล่า โชคดีของไหลอยู่นิดหนึ่งนะโชคดีของเขาอยู่นิดหนึ่ง ก็คือเขาไม่ได้เป็นพยาน <laughs> โชคดีของเขานะ ส่วนมากถ้าจะฟ้องกลับเนี่ยคือทุกคนที่ขึ้นเป็นพยานแล้วก็ปรักปำปรักปำใส่ร้ายลุงอะนะครับ สามารถที่จะฟ้องคืนหมดถ้าลุงบริสุทธิ์นะ เออแบบนี้นะหรือไหลไปรู้อะไรมาหรือเปล่าก็พยายามดิ้นรนนะ ลุง ไหลเนี่ยพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเป็นเพื่อน จะซื้อใจ จะซื้อใจ นะครับ จริงๆผมเองก็ไม่มีความเกลียดชังเลยนะฮะไม่ความเกลียดชังเลยเพียงแต่ว่าผมจะมองในมุมของประโยชน์ นะครับหรือว่าโทษนะที่ได้รับ ลุงได้รับโทษนะจากพวกเขาอ่าประเด็นประเด็นแรกคือลุงได้รับโทษจากพวกเขาไง นะครับดังนั้น จู่ๆก็จะมานะจู่ๆก็จะมา มาอยากเป็นเพื่อน ประเด็นนี้นะ ก็เลยบอกว่าไม่รู้ล่ะเวลาที่เหลือเนี่ยมันไม่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ นะ ถ้าไหลถ้าถ้าไหลมีบารมีถ้าไหลเป็นคนมีบารมีนะ นะครับ ไหลจริงใจถ้าไหลมีบารมีแล้วก็ไหลจริงใจ ไหลก็ทำปกติของไหลนั่นแหละครับ นะ ถ้าจะแสดงความเห็นว่า อ่าอย่างน้อยไม่ด่าลุงป้าแล้วนะครับนะแบบนี้นะ ก็ให้อยู่ในที่ตั้งเดิมนั่นแหละอยู่ในที่ตั้งเดิม ในสามบ้านน่ะคุณก็รวบรวมอีกบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในที่ตั้งเดิม พูดไม่ให้ผลเสียต่อลุงป้า ที่นั่นคุณจะพูดอะไรก็พูดไป นะแต่มันพัฒนามาจนถึงอยากมาหาอยากมาพบ อยากมาดู สงสัยแอบดู แอบดูวันเฉลิมฉลอง แอบดูคลิปต่างๆที่มีคนถ่าย แอบดู คล้ายๆว่าคนอยากไปดูด้วยตาตัวเอง <laughs> นะฮะ คงไม่คงไม่กลับ อาจจะนำมาฝากเอา สะเก็ดเงินสะเก็ดทองมามาฝาก อ่าอยู่แถวนี้เด้อนะฮะนะครับ ถ้าเรามองมุม เราจะมองมุมไหนดีอ่ะ ผมว่าหลายคนก็มีแนวโน้มจิตใจที่เฉยๆกับไหลนะคืออาจจะโกรธตอนแรกโกรธ โกรธไปโกรธมาก็อาจจะเออลดความโกรธลงอ่าเช่นเรารู้สึกว่าไหลไม่มีไม่มีโทษ ปัจจุบันไม่มีโทษกับลุงป้า อ่าปัจจุบันไม่มีโทษนะเขาไม่ได้สร้างโทษขึ้นกับลุงป้า อดีตก็คืออดีต อดีตคือขาตะกแตน <laughs> นะ อดีตคืออดีตนะครับ เอ่ออดีตคืออดีตดังนั้นแต่จุดที่ไหลแก้ไม่ได้ก็คือ มันผ่านมาแล้วไงเมื่อมันผ่านมาแล้วมันแก้ไม่ได้ พวกเขาคือส่วนหนึ่งทำให้ลุงป้าต้องตกระกำลำบากตกทุกข์ ในคดีต่างๆ แต่มันผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้ว นิดเดียวฮะตอนนี้ไหล ไหลอาจจะหาจังหวะอยู่ ไหลอาจจะหาจังหวะที่จะพูดเรื่องนี้อยู่ก็ได้ครับก็คือ เด็กหายกี่โมง อ่าคุณรู้หรือเปล่า ว่าเด็กหายกี่โมง ถ้าคุณอยู่มาจนป่านนี้คุณไม่รู้จริงๆเนี่ยโอ้ก็ก็แล้วแต่นะฮะ นะเด็กหายกี่โมง แล้วคุณพูดเรื่อง เฮลิคอปเตอร์คุณพูดเรื่อง อ่าอะไรอะไรเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันมีประเด็นที่คุณต้องพูดความจริงอยู่หลายจุด นะฮะคุณจะปล่อยไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณมีอะไรดีๆนะครับเช่นคุณอ้างว่าคุณมี คุณมีคลิป ตั้งแต่ จุดสำคัญสำคัญมาเนี่ยนะครับ ถ้าฟังคุณคือ ฝั่งโน้นก็เรียกว่า จะตกระกำตกที่นั่งลำบาก ถ้าฟังจากคลิปคุณเนี่ยทางโน้นตกที่นั่งลำบาก คลิปของคุณมันอยู่ในซีดีหรือเปล่านะครับ เราก็พยายามพูดถึงเรื่องอดีต ครับ แต่ปัจจุบันคือคือเขากำลังเป็นแมวเหมือนแมวเชื่องเชื่องตัวหนึ่งที่กำลังเดินมาหาตุ๊ปัดตุ๊เป๋นะครับ เมียวเมียวเมียวจะมาถูแข้งถูขาลุงป้า นะครับ เออแล้วลุงป้าจะจะทำยังไงนะครับจะทำยังไงนะฮะเมื่อเขามาอยู่เต็มตัวจะถูกด่าถูกว่าถูกโจมตีไหม จริงๆนะฟังอีกทีนะฮะลุงป้าไม่มีแผลไม่มีเรื่องลับใดๆ ที่ ใครๆจะมาแล้วมามาตรวจสอบหรือมา จะมาหาข้อมูลนะไม่มีฮะ ผมท้าสาบานได้ว่าลุงป้าไม่มีอะไรมีความลับ ถ้าลุงมีความลับลุงเป็นคนร้ายจริงนะ กล่องดำก็คงไม่ขาวจนทุกวันนี้ กล่องดำก็คงไม่ขาว ตอนนี้กล่องดำเป็นเป็นกล่องขาวไปแล้วนะครับ มันมีความพยายามที่จะมาสืบเสาะหาข้อมูลกับลุงป้าเพราะว่ามันมันถูกหลอกเหมือนกันมันก็ถูกหลอกว่าลุงป้าเป็นคนทำไอ้ตัวที่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยหัวกะทิมันเนี่ยมันหลอกทุกคน หลอกว่าลุงป้าเป็นคนทำ คงจะมีหลายคนเชื่อนะนะครับ ดังนั้นที่มันไม่พยายามมาหาไอการมาหา มาหาข้อมูลมาดูมานั่นมานี่เนี่ยมาตรวจสอบมาค้นหาเองเนี่ย นะแสดงว่าเขาเชื่อว่าลุงเป็นคนทำแต่ถ้าคนฉลาดรู้ว่าลุงไม่ใช่ทำเป็นคนไม่ทำเขาจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลย นะครับเขาจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับแปดสิบท่านนะฮะ อืม <laughs> นะ แปดสิบท่านนะครับ ขอบคุณมากครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ มีคนไม่เห็นผมอีก มีคนไม่เห็นผมอยู่ประมาณ มีคนไม่เห็นผมอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่น เอ่อมันมีอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าร้อย คนไม่เห็นผมอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับสี่ร้อย สี่ร้อยกว่านะมีคนไม่เห็นผมอยู่เจ็ดหมื่นสี่ร้อยกว่านะครับ นะ <laughs> นะฮะอ่ะมาคุยกันต่อฮะ ไหลมาขายมันจะเกิดผลอะไรบ้างครับไหลมาขายสินค้าให้ลุง ถามตรงๆอ่ะ ถามตรงๆนะไหลนะมาทักทายกันนะ ถามไหลนะครับถ้าจะทำไหลจะต้องแก้ปัญหาตัวเองยังไงบ้างนะครับ คุณมาลีครับคุณเชอริวนะบางทีไหลจะต้องทำการวิจัยนะทำการวิจัยสำรวจเลยนะ คุณพัฒราครับผมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาข้างล่างเนาะ คุณ เอฟ ซี บอกว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คะช่วยกดแชร์ช่องของอาจารย์บอก ออกไปให้หน่อยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ สมมติว่าเก้าสิบห้าคนเนี่ย ถ้าท่านมีช่องอยู่ ลองกดลิงก์ไปวางสมมติว่าเขาอ้าว อาจารย์ยังอยู่เหรอเนี่ยอาจารย์ยังอยู่เหรอเนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ บางบางทีเขาจะตกใจอ้าว ไอ้นี่ยังอยู่เหรอ กูนึกว่ามันหยุดไปนานแล้วนะนะเขาก็จะได้กดลองกดมาดูนะฮะ นะครับ ลองดูนะฮะเพราะว่ามันท่านก็ต้องผิดปกติแหละครับนะท่านก็ต้องผิดปกตินะครับ ผมยืนหยัดอยู่ตรงนี้มายาวนานมีคนดูไม่ถึงร้อยเนี่ยก็แสดงว่าผิดปกติ นะครับ นะท่านท่านลองดูนะลองดูนะฮะคือคนมองไม่เห็นนะนะฮะนะ ขอบคุณมากครับคุณรัศมีครับคุณศักกลนะครับผมนะฮะคุณขมรบอกว่าคุณนาทีที่เจอแบบนี้ค่ะตอนนี้จะโดนปิดกั้นมองมองเห็นอีกแล้วค่ะ จะเปิดช่องใหม่เพิ่มอ๋อโอ้โห น้องนาทีมีศักยภาพพอที่จะเปิดช่องใหม่ครับ น้องนาทีเขามีศักยภาพเพราะว่ามีคนที่สนับสนุนแล้วก็มีคนที่ช่วย ช่วยโปรโมทให้น้องนาทีเยอะ นะครับเพราะว่าคนรักน้องนาทีเยอะนะครับผมเชื่อว่าน้องนาทีทำได้นะครับ น้องน้องทีขยับขยับได้นะครับ นะคือช่วยกันโปรดโปรโมทปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้องนาทีน้องนาทีหน่อยครับตัวกดน้องนาทีหน่อยครับ ไม่นานน้องนาทีก็ผ่านกฎนะครับ แต่ผมไม่น่าจะได้นะนะครับ คุณยายจันทร์ครับคุณสมจิตนะครับคุณยงทองสุขครับผมนะครับ นะ คุณรวงทองบอกว่าอาจารย์คะไอ้ร้านมัน ให้ ช่างใหญ่หรือบ้าน ภายในเจ็ดวัน มันไม่มีคอนเทนต์เล่นมันหาเรื่องช่างใหญ่ <laughs> เออนั่นแหละครับนั่นแหละคอนเทนต์เนี้ย นั่นแหละคอนเทนต์นะฮะ อย่า มันกำลังหาคอนเทนต์อยู่ เก็บ หรือ save คำพูดที่ว่านั้นไว้แล้วครับคือถือว่าข่มขู่นะครับ save คำพูดไว้เลยข่มขู่ประชาชนนะฮะ ทนายข่มขู่ประชาชน นะครับ save อะไรนะครับนะก็ให้ให้ทนาย ให้ทนายไว้เลยนี่คือการข่มขู่นะครับนะฮะ นะครับ คุณ คุณวิโรจน์บอกว่าอากาศร้อน เซลล์ อากาศร้อนเซลล์กาแฟอ๋อ ไหลไหลเซลล์กาแฟนะ เออนะครับอะไรลองไปกินดูนะครับแล้วก็รีวิวนะรีวิวนะ เออนะทำ อ่า <laughs> คือไหลเนี่ย ไม่มีใครห้ามไหลทำอะไรได้แต่ว่าหนึ่ง อันดับแรกหยุดด่าลุงป้า ที่สองจะยกย่องลุงป้า หรืออวยลุงป้าก็แล้วแต่เขา ส่วนที่เหลือจริงใจไม่จริงใจเราพิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ไม่ได้ นะต่อมาฮะ นะคุณรู้พิสูจน์เองก่อน นะครับมันพิสูจน์ไม่ได้สองต่อมาก็คือคนติดตามไหลเนี่ยแสนสองแสนเนี่ย คุณสำรวจหรือยังว่า เอฟ ซี ของคุณเนี่ย เขาสนับสนุนคุณไหม ที่มาดีกับลุงป้า อ่าต้องสำรวจนะครับต้องสำรวจให้เห็น หรือทดสอบทดลองก็ได้หรือทำสถิติ ให้คนมากด อ่ามันมีมันมีการทำสถิติอยู่อ่ะมันมีทำ ใช่มันมีการสำรวจอยู่ นะครับว่า จะสนับสนุนคุณหรือไม่ นะครับ คุณไม่ต้องมา ห่วงฝั่งที่ยังไม่กดติดตามคุณนะฮะคุณห่วงคนที่กดติดตามคุณก่อน สมมุติว่าเขาเกลียดลุงป้า เพราะคุณด่าลุงป้า แล้วเขายังเป็น เอฟ ซี ของคุณอยู่ แล้วถ้าคุณมาดีกับลุงป้าเนี่ย คนเหล่านั้นจะทำยังไง คนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกยังไงเขามีความรู้สึกไหมเขาเตือนคุณไหม เขาบอกอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันเลยหรือเปล่า นะครับอ่าประเด็นนี้นะครับก็คือเอาให้เอาให้มันสะเด็ดน้ำ นะครับ เพราะว่า หนึ่งถ้าคุณทำอย่างนี้อยู่คนติดตามเดิมคุณเนี่ยพอใจหรือไม่พอใจ ถ้านานๆต่อให้รักคุณขนาดไหนแต่เขาเกลียดลุงป้าเนี่ยนานๆเขาก็จะกดกดยกเลิก คุณ